ส่วนคนโก้ของเราน้องมีทำงานแต่เช้าเนาะ จากที่ดูนะบุ๋มว่าน้องน่าจะไปถ่าย MV ให้กับ ทีเล็กนะจากที่ดูนะ น่าจะไปเล่นให้ทีเล็ก เขาหล่อทุกคนเขาหล่อ คนโก้เขามีงานเยอะมากนะทุกคนแล้วน้องมีงาน ล่าสุดนี้เห็นน้องลงคือรายการอะไรนะของคุณไตรภพอะ Today อะไรสักอย่างที่เขาสัมภาษณ์อะ รอดูไปให้กำลังใจน้องได้ไปลงทะเบียนได้นะใครจะไปดูน้องสดๆอ่ะเขาให้ไปลงทะเบียนได้ นี่น้องไปทำงานแต่เช้าเลยคนโก้ ความแสบของนางอะทุกคนนางทะเลนนางดื้อก็อย่างว่าละตามสไตล์ ผู้ชายอะเนาะเด็กผู้ชายอย่างของน้องปายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งของคนโก้ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าบางคนก็ว่าน้องดื้อทะเลนอะไรอย่างเงี้ยเล่นไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่าน้องนะเขาเป็นผู้ชายอะ ไม่รู้สำหรับบุ๋มเฉยๆ น้องไปเล่น MV ให้ทีเล็ก รอดูเขาหล่อนะทุกคนเขาหล่อเนาะ เขาหล่อเขาเก่งอยู่แล้วคนนี้ไม่ต้องห่วงค่ะคนโก้ของเราเขาเก่งอยู่แล้วเขาได้ทุกแนวได้ทุกอย่างได้ทุกแบบ ขอให้จ้างเขาเหอะไทยแลนด์จุกรูของเราเหมือนกันขอให้จ้างเถอะค่ะได้หมด เงินมางานไปนานขายงานให้ลูกแล้วหนึ่ง เขาเก่งมากเขามีความสามารถทั้งสองคน จ้างเขา
ไม่ได้พระเอกจะได้ขอกล้องใช่ไหม พระเอกในพระเอกจะได้ขอกล้องใช่ไหม เนี่ยตัวโกงเขาเล่นเหมือนนี่ โมเมนไอ เอาไม่ได้เตะ โมเมนครับไอเป็นพ่อ เอาเป็นพ่อเตะ แม่นครับ มันพระเอกวะ โมเมน แล้วกลับบ้านกลับบ้านก็มาบอกแล้ว ก็มาบอกแล้วไงแล้วเป็นพ่อแล้วนี่
อันนี้รายการอะไรนะครับพี่
รายการ Today
รายการ Today เนาะเมื่อกี้พี่บอกอะไรนะให้ FC ไปได้ใช่ไหมครับ
ไปได้ไปได้มาได้ค่ะ
แล้ว เขาจะได้นั่งในรายการหรือว่านั่งอยู่ไหนครับ
ก็เขาก็จะเป็นอยู่สมมติเราตรงเป็นเวทีแล้วเขาจะนั่งอยู่
นั่งในรายการด้วย
ทำสัมภาษณ์อะ
พี่กำหนดไหมครับว่าให้เขาไปกี่คน
ที่รับได้ประมาณสัก60 ถึง 100 คนประมาณ 60-70
โอ้โห
เท่าไหร่นะ
บางทีแต่
ได้ก็ประมาณ60-70 คน
ถ้า100มันต้องนั่งมันไม่เก้าอี้นะมันจะนั่งแบบติดกันแบบเนี้ย
อ๋อได้เลยครับนี่นะครับทุกคนครับ โอเคแล้วนะ เดี๋ยวแจ้งวันอีกทีนะครับพี่เขาอนุญาตให้พวกเราเข้าพี่ FC เข้าไปดูในรายการได้
เข้ามาเลย
เดี๋ยวเรา
มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ
ศิลปิน
คือมันจะอยากจะเข้าไปพูดอยู่หลายอย่างอยู่เพราะว่า FC ทำให้นุกมีทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ยอยากให้เข้าไปเดี๋ยวให้พี่นุกรอแจ้งในเพจแล้วกัน ว่าวันไหนนี่พี่นุกบอก FC แล้วเรียบร้อย
เอออัพเทคสตูกันตนาบางใหญ่นะ
อยู่ไหนนะครับ
กันตนาบางใหญ่
บาง
กันตนาบางใหญ่นะครับเดี๋ยวเราแจ้งวันนะ
ใช่ละ
8 สิงหา8 สิงหาเจอกันครับผม